จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนสองสูตรนะคะทางเราขอมาคำนวณวิ่งบนสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนสองสูตรนะคะสำหรับสูตรแรกนะคะเอาหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกับเก้าคงที่นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกันนะคะว่าวิ่งบนของเราสองสูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะ หลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ สิบห้า สิบห้าได้ตัวเลขห้านะคะ ห้าบวกอีกเก้าคงที่ก็ได้สิบสี่ได้เลขสี่สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขห้าและเลขสี่ผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสนได้สี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า ยี่สิบแปดได้ตัวเลขแปดนะคะแปดบวกอีกเก้าคงที่ได้สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองสองเจ็ด สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขแปดและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสองสองเจ็ดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองสองเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะคะหนึ่งบวกอีกเก้าได้สิบ สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหนึ่งและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบน จากสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้าได้ตัวเลขเก้านะคะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดได้เลขแปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเก้าและเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะ เลขเด่นที่คำนวณมานะคะเข้าเต็มนะคะเลขเก้านะคะและเลขแปด เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ดได้ตัวเลขเจ็ดนะคะเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกได้เลขหกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่สี่หก สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเจ็ดและเลขหกผลออกสามตัวบนสี่สี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสี่สี่หก สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนพศ63นะคะเรามาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับสูตรคำนวณแรกของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสนเลขห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกสี่นะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้านะคะได้เก้าสำหรับผลออกรอลุ้นกันดูนะคะ ในการคำนวณสูตรที่หนึ่งของเรานะคะวิ่งบนคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขศูนย์และเลขเก้านะคะสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะคำนวณได้เลขศูนย์และเลขเก้านะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะ สำหรับการคำนวณในสูตรที่สองนะคะ สูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่สองนะคะ เอาหลักหมื่นบวกหลักสิบบนบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะคะบวกกับหกคงที่ หลักหมื่นนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด ได้ตัวเลขแปดนะคะ แปดบวกหกได้สิบสี่ได้เลขสี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ การคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดและเลขสี่ผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด การคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหนึ่งและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน สามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ได้ตัวเลขสี่นะคะสี่บวกหกได้สิบ สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสี่และเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นการคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณมานะคะ เลขสี่และเลขศูนย์นะคะ เข้าสองตัวเลขเต็มๆนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหมื่นเลขแปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสองได้ตัวเลขสอง สองบวกหกนะคะได้แปดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสองและเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ สามตัวบนออกเก้าสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหกได้หก สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่สี่หก การคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์และเลขหกผลออกสามตัวบนสี่สี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้หกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออกสี่สี่หก สี่สี่หกนี้นะคะคืองวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พศ 63 นะคะ สูตรคำนวณนี้วิ่งบนนะคะ ก็เป็นสูตรที่สองนะคะ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหมื่นเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า ได้ตัวเลขเก้านะคะ เก้าบวกหกได้สิบห้า ได้เลขห้า สำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นกันดูนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณวิ่งบนในสูตรที่สองของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะ เลขเก้าและเลขห้านะคะ ในการคำนวณสูตรที่สองของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว เลขเก้าและเลขห้านะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสองสูตรนี้นะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ทุกๆท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ